สวัสดีครับพบกับผมนะครับเจี๊ยบนะครับผมวันนี้ครับพามารับชมกับ Isuzu X Series ครับ คันนี้ได้เป็นปี 21 นะครับผมราคาครับอยู่ประมาณ 5 กลางๆนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวจะพูดให้ฟังเดี๋ยวเข้าไปในตัวรถนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวขอพาดู รอบๆคันกันก่อนครับผมแล้วก็ที่สำคัญครับอันนี้ขอยืนยันตัวตนกันสักนิด นี่นะครับผมนะครับเจี๊ยบนะครับมีตัวตนชัดเจนนะครับผม นี่นะไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ มาครับมาต่อกัน เดี๋ยวจะพาดูรอบๆคันกันก่อนนะครับสำหรับตัว X Series คันนี้ครับปี 21 พาดูในส่วนของด้านหน้าครับนี่นะตัวโคมนี่จริงๆมีไลท์ด้วย LED ด้านล่างด้วยนะแล้วก็เป็น ไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะครับผมกระจังหน้า สีดำครับดุดันนะครับ นี่นะ ให้ดูครับสติกเกอร์อะไรต่างๆอยู่ครบหมดนะครับสำหรับเจ้าตัว Isuzu X Series คันนี้ครับ พาดูรอบๆคันกันก่อนนะฮะ ตัวนี้ได้เป็นตัวยกสูงนะครับ ตัวแคปยกสูงคันนี้เป็นเกียร์กระปุกนะครับผมเกียร์ manual นะ นี่ครับผม ค่อนข้างมืดนะย้อนแสงนะเดี๋ยวปรับให้นิดนึง นี่ครับ ตัวล้อครับมาพร้อมยาง Bridgestone นะฮะ ดูขอบให้ล้อขอบ17นะครับปียางปี21นะฮะ บันไดข้างมีมาครบหมดเลยนะฮะโลโก้ X Series นะฮะ <coughs> ขออภัยครับ แล้วสีสันด้านข้างครับเส้นสายคมสวยเรียบร้อยดีเลยนะฮะ ตัวมือจับ ตัวกระจกข้างครับเป็นปรับพับไฟฟ้านะครับ เราขอเปิดดูข้างในสักนิดนึงครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นเกียร์แมนนวลนะครับ มาพร้อมเบาะหนัง ดูด้านนี้ไปเลยฮะไหนๆวนมาแล้วนะครับ ตัวเบาะหนังมาพร้อมโลโก้ X Series นะครับ แล้วตรงนี้ครับตัวคิ้วภายในครับนี่ X Series นะ นี่ครับ คมสวยนะครับเรียบร้อยจอทัชสกรีน นะเปิดให้ดู ฝั่งนี้นิดสักนิดหนึ่งครับตัวเบาะ หลังนะครับ ตัว รอยมาร์กต่างๆครับยังมีอยู่นะให้เห็นอยู่นะ ตัวนี้เป็น smart cab แล้วนะครับ เปิดได้ สองฝั่งนะพาดูรอบคันกันต่อนะครับ นี่ครับตัว X Series ยกสูงครับปี 21 ครับคันนี้สีสันสวยงาม ตัวรถสมบูรณ์พร้อมใช้ครับนี่ แล้วเดี๋ยวนี่ครับ มีกล้องถอยนะคันนี้นี่ กล้องถอยมีมาแล้วนะครับผม ก็จะพาดูรอบๆคันกันก่อน นี่ฮะตัวรถค่อนข้างสวยครับพร้อมใช้งาน นี่ครับมีแหลกหลังมา ตรงกระบะนะครับ พร้อมไฟท้าย เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องดูสักนิดหนึ่งดีกว่า ก่อนที่จะมาเข้ามาสรุปในตัวรถนะครับ ภายห้องเครื่องนะครับผม หนักนิดนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ให้ดูสภาพห้องเครื่องครับเปิดด้านหน้าให้ดูเลย มันมืดนะมันย้อนแสงนิดนึงอ่ะไปเดี๋ยวไปดูใกล้ๆแล้วกัน ตัวเครื่องครับแห้งๆนะไม่มีเยิ้มเลย ค่อนข้างเรียบร้อยนะอันนี้ มาให้ดูใกล้ๆ เนี่ยแล้วดูตามพวกหัวน็อตต่างๆนะ มองเห็นไหมเนี่ย นี่นะ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตัวสติกเกอร์อะไรต่างๆมีมา ไป ขอพาไปข้างในดีกว่านะครับนี่ตัวแผงประตูก็มีสติกเกอร์อะไรต่างๆมีมาครบ ไป ขออนุญาตเข้าด้านในครับ ด้านนอกก็เสียงดังนิดนึงช่างเขาทำงานกันอยู่นะครับ มาครับ คันนี้ เดี๋ยวกดปิดตรงนี้ก่อน ลืมให้ดูตรงนี้ครับตัวด้านข้างนะฮะ กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับนี่นะ กระจกไฟฟ้าด้วย เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูตัวนี้จะเป็น push start นะครับ ดูเลขไมล์กันดีกว่า เลขไมล์ 19,000 นะครับคันนี้ ตัวจอ touch screen ครับเดี๋ยวดูสิ กล้องถอยใช้ได้อยู่หรือเปล่า ลืม เนี่ยกล้องถอยใช้งานได้ ก็ตัว ตรงเกียร์ครับเวลาถอยก็ต้องดึงขึ้นนะ บางทีชอบลืมนะครับผม จอทัชสกรีนครับแอร์เป็นแบบปุ่มปรับ นะครับมือหมุนนะฮะ ตัวไฟต่างๆภายในรถครับใช้ได้เรียบร้อยนะนี่ รถครับเรียบร้อยไมล์น้อยครับแล้วคันนี้พวงมาลัยนี่เป็นแบบ multifunction นะมี cruise control นะครับผม เดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังเลยดีกว่านะอันนี้มันอะไรยังไงบ้าง นี่นะ อยู่ในรถเลยครับวันนี้ นะหนวดไม่มีก็เหนียงออกเลย อ่ะ มุมไหนดี นี่มือบังอีกนะครับผม นี่ครับอยู่กับเจ้าตัว Isuzu D-Max ครับคันนี้ X Series ครับ 1.9 ปี 2021 ครับผมราคาครับตั้งไว้อยู่ที่ 558,000 บาทนะครับผม คันนี้มีบริการสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศนะฮะ แล้วก็ มีประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 2 ปีนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ ซื้อสดโทรมาพูดคุยกันนะมีราคาพิเศษให้นะถ้าจะซื้อสด นะครับผมคันนี้เป็นเกียร์แมนนวล6 สปีดนะฮะ จอมีกล้องมีอะไรบอกหมดแล้วดอกเบี้ยพิเศษอันนี้มีดอกเบี้ยพิเศษด้วยดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ 0% นะ มีนะครับอันนี้ต้องทักมาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยปกติเริ่มต้นก็คือ 2.59 นะฮะค่อนข้างดีเลย ใครที่สนใจครับหรือมองหารถอยู่ตัวนี้ตัวแคปยกสูงครับอีซูซุมีมาไม่บ่อยนะ ตอนนี้ รถยกสูงมีมาน้อย นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับเจ้า Isuzu D-Max X Series ครับ 1.9 ปี 2021 นะครับผม ใครที่ มีความพร้อมครับหรือว่าสนใจ นะครับผมวันนี้ส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ก็ทักมาพูดคุยครับสอบถามกันได้เลยนะครับผมสำหรับ คันนี้อาจจะให้ดูใหม่ เลขไมล์แค่ 19,000 นะครับ นี่นะเห็นแล้วชอบครับ ทักมาโทรมาพูดคุยกันที่เบอร์ 0835462870 นะครับผมเจี๊ยบเองนะครับก็ช่วงนี้ก็ต้องเอาหน้าออกไปในคลิปเยอะหน่อยเดี๋ยวจะกลายเป็นมิจฉาชีพซะนะครับเพื่อความสบายใจนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อย่าลืมโทรมาพูดคุยกัน นอกจาก X Series แล้วรุ่นอื่นก็มีนะครับ Toyota Revo อะไรพวกนี้4ประตู มีมาเหมือนกันแล้วราคาก็ค่อนข้างดีด้วย 300,000 กลางๆนะ แต่พวกนั้นจะเป็นปี 18 มีหลายรุ่นครับกระบะเก๋งมีหมดเลยนะอยากได้แบบไหนก็ทักมาพูดคุยกัน นะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็จะพูดคุยกันนะครับอยู่ที่ประมาณนี้แล้วกันนะ พูดคุยกันพอสมควร นะนี่นะอยู่ในรถจริงๆนะครับมีตัวตนจริงๆมีรถจริงๆแล้วก็ อยู่กับรถจริงๆนะครับไม่ใช่มิจฉาชีพนะเพราะว่าช่วงนี้หลายหลายคนกลัวมิจฉาชีพนะครับเราก็ ต้อง แสดงความชัดเจนนะครับ นี่นะจะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็รถก็ไม่มี ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำครับ ต่อกอไม้ นะถ้าเจอซื้อขึ้นเต็มจำนวนนะครับผมคุยกันอย่างนี้ดีกว่า ก็ ประมาณนี้ นะ cruise control โหมดอะไรต่างๆก็น่าจะคุ้นๆนี่นะ ตัวโหมดต่างๆก็ไม่ได้มีอะไร ซับซ้อนครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ตัวรถพร้อมใช้งานนะไม่ต้องพูดกันเยอะได้เป็น push start แล้ว นะครับยกสูงเกียร์ manual 6 speed แล้วนะครับมีกล้องถอยให้ จอต่อบลูทูธอะไรได้หมดเรียบร้อย นะ ก็อย่าลืมครับ โทรมารถยังมีอีกหลายรุ่นหลายคันนะถ้าชอบก็เดี๋ยว หาให้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ครับก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามเช่นเคยแล้วเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้านะจะหารถอะไรมา เดี๋ยวขอดูอีกทีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ